ดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองก็คือเพลงเพลงนี้ครับ
ยังเดินผ่านทุกวันที่ที่เราพบกันเมื่อก่อนยังจำซ้ำๆได้ทุกตอนราวกลับมีใครมาหมุน ย้อนเวลาแต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิดในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้วยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เผื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้ามันเป็นความคิดที่กระซิบว่าฉันยังรักเธอ อยากเจอเธอเหลือเกินเพราะก่อนที่เราต้องเดินแยกทางฉันมีความคิดหลายๆอย่างหลายอย่างเหลือเกินที่ฉันไม่ได้พูดไปแต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกลหากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจและค่อยพูดออกไป ทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉันได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เผื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมี คนหนึ่งยืนข้างเธออยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้น ดินและท้องฟ้ามันเป็นความคิดที่กระซิบว่าฉันยังรักเธอขออให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า